พฤษภาคมเฮ้ย วันเสาร์วันที่2มิถุนายน2566ครับผม โชคดีพาพี่น้องมารับซื้อ มารับชมซื้อขายงัวอยู่ตลาดสี่แยกสมปอยครับเป็นประจำทุกวันจันทร์และวันศุกร์ครับ มื้อนี้ตลาดแตกอีกมื้อนึงนะครับพี่น้องเด้อ หลังจากมื้อวานผมเข้ามารอบนึงแล้ว หูแต่ว่างัวหลายแห่งมื้อวานครับผม แล้วมื้อนี้ก็แน่นอีหลี ตามที่ผมพยากรณ์ไว้แล้วครับผม เอาพี่น้องครับใครมีงัวมางัวควายมาขายเด้อแต่ควายตลาดนี้บ่ค่อยมีเลยครับ ต้องไปตลาดทางอื่น ครับ ขอบคุณหลายที่เข้ามารับชมแล้วก็กดไลค์กดตามกดแชร์ให้โชคดีนิดนึงครับกดดิ่งนิดนึงแจ้งเตือน มื้อนี้มาในเช้าตอนนี้6 โมงเช้านะครับพี่น้องครับ นี่หน้ารถเลยครับขึ้นรถเล่านี่ ที่สวยเลยสาวหน่อยที่สวยเลยนี่ อ่ะพี่น้องครับไป เดี๋ยวเข้ามารับชมนะครับเด้อพี่น้องเด้อราคาที่ถามให้ครับ อยู่ตลาดสมปอยครับผมเนี่ย44,000ตัวนี้ครับพี่น้องรอดบ่ได้เด้อพี่น้องเอา ห้อยแต้มอยู่พุ่น ใช่ละไม่ใช่เหมือนละ งัวหลายเด้อมื้อนี้ครับ งัวมีแต่ตัวงามๆครับมื้อนี้ครับ <coughs> ไผนอตัวนี้ ได้ตัวน้องได้ตัวละ ได้แล้ววะ โอ้เจอแล้วแต่ว่าแล้วเอา ไปเลยครับมื้อนี้ครับ หามองกี่ทายกันมื้อนี้ คึกคักแน่นนื่น นี่ก็ซื้อแล้วนี่ได้ไปไหนไอ้เรานี่ซื้อไปละ ซื้อแล้ววะเท่าไหร่นี่ 13,800มันซื้อไปแล้วครับอ้าวครับผม ปึ๊บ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  เอ้า อีนั่งนี่ โอ้มึงคือเรียกครับเหรอ มึงเรียกจนพนันเลยบ่เหรอ ห้องไผ่ไหนเนาะตัวนี้มันทองแล้วบ่นี่ตัวนี้
เฮ็ดใบเด้อเด้อ บ่ไปเฮ็ดเดี๋ยวนี้
เฮ็ดจะดีแหละ
เอออัน มันบ่มีใบบ่
เข้ามาเลยครับพี่น้องครับผม เอาพอละพอละเครื่องดำพี่น้องตัวนี้
ถามกันที่บ่ได้เอา
เมื่อกี้เขาเรียกอยู่บักกูเบาเรียกอยู่ไอ้เปิดตัวไหนตัวนี้ไล่ไปไหนตัวนี้
รถตัวนี้มันหางดอก
หางดอกว่ะเท่าไรพี่
20,000 กว่า
ฮะ20,000 กว่าป่ะเราบอกว่าหางมันดอกแล้ววะ หางมันดอกแล้วก็บอกตรง
ขายอ้วน
ๆแม่ขาวขายป่ะนี่พี่
ขายครับขาย
เท่าไรพี่
ขายแม่ขาวขาย 17,000 ครับ
17,000ป่ะ หางมันดอกเบิ่งกันนะ โอ้ แมนแมนแมนเราบอกเราบ่ตัวหางมันดอก เครื่องแม่ขาวเนี่ยเครื่องอม พี่ไซเบอร์ผมนิดนึงเคย
082
082 376 2004โทรมาพี่น้องครับไล่สดอยู่ต้นนี้ครับผมไล่สดอยู่ แม่ขาวพอได้อยู่ครับแต่แม่แดงเนี่ยหางดอกนะพี่น้องครับ บอกตรงเลยครับหางมันดอกน้อยนึง งวดเถอะก็พ่อ งวดเถอะบ่เท่าไรพ่อ
แม่ขาวเพียงเนี่ย
22,500ครับ
22,500เอองวดบ้านไหนพ่อนี่ อยู่บ้านนี่บ่ ขอว่างเนาะ เป็นตัวผูเนาะ ไซเบอร์โทรศัพท์ นี่วะ
แม่ลูกก็มีครับ
ใส่อยู่ไสน่ะ
นี่ครับ
เอา แม่ลูกลูกผูบ่ เท่าไรพ่อเปิดตัวนี้ 47,000บ่ 47,000ได้อพี่น้องครับ สูงประมาณเมตร 20แม่น้ำลางดีนมซีครับผมบูมีตำหนิต้นนี้เท่าไรพอเอาไหมมึง ต้นนี้ราคาเท่าไหร่
22,500
22,500เนาะอ้าวพอไซเบอร์โทรศัพท์มาผมนี่
097ครับ
097
961
961
7466
7466เด้อ เขาโทรมารับโทรศัพท์ได้พอเด้อ คนเบิ่งทั่วประเทศตอนนี้ครับผม 47,000 บาทนะพอเนาะ
ครับผม
โคมแม่ลูกเนาะ
ครับผม
โคมแม่ลูกสีออกเคลื่อนสียังนี่พอนี่
จำปา
สีจำปา
ครับไปนะ
โอ้งัวผูขายดีมือนี้ไปเลยอีกละสีจำปานะ47,000เนาะ
ครับคู่นี้แหละ
47,000 บาทครับ
เปิดไว้สิดิ
ตัวแม่หรือผูลูกเรา
แม่ครับ
อ้าว พอรุ่นพอรุ่น โอ้ ในหอยมากเลยเว้ยเอ้า อุ้ยมือนี้ครับ สีสันครับ สี ออกอมเนอะพี่น้องเครื่องอมเครื่องอมทั้งสองแม่เลยเครื่องอม เครื่องอมเครื่องอมนี่มันเป็นหยัง มันมีประวัติมันอยู่ครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะบอกที่นึง เป็นเครื่องอมนะพี่น้องเด้อ47,000นะพอเนาะ
ครับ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 
เออ
ทกถอน
ทกถอนรับประกันทุกอย่าง
ครับ
แม่นี่ส่งมาอยู่ดอกแม่มัน
แม่นบ่
แต่เขาก็จะของมาบอกว่ามั่นล่ะ
แม่นี่
ครับ
สมมามาทับมันแล้วเนาะ
3 เดือน
เออ3 เดือนกว่าเนาะ เอา แต่ละหน้าเองพี่น้องสูงเมตร 30ไปปลายๆเนาะ
ประมาณ
30 30เออน้ำลังมีนมซีครับผมบ่มีตำหนิแต่ว่าตีแต่ว่ามันเครื่องมันอมนะพอเนาะ เอาใส่เบอร์มาพอโทรศัพท์
065
065
709
749
709
709
5701
5701นี่แหละพ่อหน้าตาละลอนี่นะครับมาประจำทุกมือผมมาแต่ว่าละพ่อผมว่ามาถ่ายรอบนึงเลยเด้
ครับครับ
อ้าวคุณพี่ไปเรื่อยเลยครับงวดถูนบ่ เท่าไรเพ่ย20,000 บาทบ่ สำขอได้พี่น้องครับ เดี๋ยวเอาตัวนี้กันพ่อ งัวผูครับพี่น้องงัวเนื้อเนาะตีเป็นเนื้อเนาะ ตีเป็นเนื้อเนาะ เท่าไหร่เอาไหมมึง
ยังก็
ราคาเท่าไหร่เอา
20,000
20,000เนาะ20,000 บาทนะครับพี่น้องโอ้รอดได้บ่20,000นี่ รอดได้อยู่เนาะเอาใส่เบอร์เดียวกันกับเบอร์เมื่อกี้บ่ มาด้วยกันเด้อพี่น้องครับคุณละโทรมาเมื่อกี้ครับผม ไป ต่อไปคุณพ่อคอมเมนต์นะสวัสดีครับผมคุณพ่อครับผม
ครับสวัสดีครับ
เอาตัวไหนพ่อเสนอมาเลย
27,500
27,500
ครับผสมตัวไว้แล้ว
คมโตเรียบร้อยเนาะ
ผ่านรอบสองรอบแล้ว
ผ่านสองรอบแล้วเนาะ
ครับ
27,500พี่น้อง
ลูกแรก
ลูกแรกกันบ่
ครับผม
เป็นโคมแม่ลูกบ่
ขายออกลูกไปแล้วขายไปแล้วลูกผู้
ลูกขายไปแล้ว
ขายไปแล้วขายไปแล้ว
โอ้ เอา สวยสวยสวย โบดจะจัดนะพอเนาะ โบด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 เลยพี่น้องเขาว่าโบดนี่คือเครื่องดำบ่ เครื่องดำนะ รับประกันทุกอย่างนะพอเนาะ สวยๆขาเล็บแข้งขาดีหน้าตาดี
ปลอดภัย
ปลอดภัยทุกอย่างคุณพ่อเขมรเรามาอยู่นี่ประจำเนี่ยเราบ่เคยโกหก ลูกน้องนึก เอาดีเปิดไม่อีกราคาไม่มึงเอา20,000เท่าไหร่
27,500
27,500 สูงเม็ด
ต่อได้ครับต่อได้ครับ
ต่อได้สูงเม็ด เม็ด40เกือบ50
57 เซน
57เส้นบ่
แมน
40ปลายเนาะ เอา
เพราะว่า พอนี่ก็สูง150มันสูงพอ
พ่อเมียน เบอร์เก่าหรือเปล่าพ่อ
เบอร์เก่า
เบอร์เก่าเอาใส่อีกเบอร์เก่า
094
094
726 0952
726 0952โทรมาตอนนี้พี่น้องครับ โทรมาตอนนี้เด้อก่อนที่พวกไอ้ในหอยนั่นคือที่เสือเอาเนี่ย
เมื่อนั้นน้องแม่ลูกนั่นเขาโทษ10
ได้ขาย
สายวะ
โอ
โทษสัม้ภาษณ์ให้
ย
แต่ว่าบ่ได้รับขายเสี่ยว
อ้าวผมเป็นหยัง
ว่าแต่น่ะ
ขอบคุณหลายพอเด้อให้ไม้มือนี้ครับผม
มัน
ยาวๆเลยพี่น้องครับมือนี้ผมไล่สดมือนี้ไล่สดสองช่องเลยมือนี้
นี่นั่น
ว้ายคือนอนสิเลยไอ้
ขายลูกมาแล้วเหลือแม่นะครับ
เป็นยังไงเนี่ย
บ่ได้เป็นหยังครับนอนลูกกำลังได้
เอาปลุกเบิ้งเท่าไรพี่มันผมสิได้ไล่สดทีเดียวมันจบไปนะ เอาพี่เอาปลุกเบิ้ง
27,500ต่อลงได้
เอาลูกปลุกนะทำมาหากินแม่ลูกลูกผูเนาะเปิดเท่าไรไอ้
19,000
19,000ป้าดพี่น้องบ่ต้องไปหาเลี้ยงเด้อมาหาซื้อเอาหัวพี่น้องครับ19,000ลูกเราจากตัวหน่อยหน่อยนึงแล้วพี่น้องครับจักเดือนอะไรนี่
ลูกกำลังสิเข้า2 เดือนครับ
เข้า2 เดือนบ่ โอ้ นี่แหละครับพี่น้องชาวงัวเฮาคันพ่อยังกับพยายามบ่ต้องขามเพิ่นน่ะทายเพิ่น เอายาวๆพี่น้องครับ19,000ฝากเบอร์โทรให้ผมนิดนึงพี่
083
083
727
727
6626
6626
สัมภาษณ์ให้มือนั้นนะเว้ย
เออ
19,000
โทรมัน10 สาย
ส่งฟรีให้100 โล
ส่งฟรีให้100 โล นั่นน่ะ คุณพ่อกับเมียเพิ่นยังคาใจอยู่เนี่ยส่งฟรีให้100 โลเนาะเอ้ยเนาะเนื้อพี่น้องนะจำไว้เพิ่นเอาง่วงงามมาตลอดเนี่ยเอาให้หมานพ่อมานี่ให้หมานกลับไปแล้วบ่นั่น ผมบอกแล้วออกช่องผมนี่คนเบิ่งหลายน่ะเอา ผมมาถ่ายแต่ว่านเลยพ่อ มาถ่ายแต่ว่านแล้ว ผมเลิกงานมาผมมาถ่ายน่ะ เอาพี่น้องครับ ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่เด้อพี่น้องเนาะ หน้าตาที่สวยนี่แหละ ไล่สองช่องเลยมื้อนี้ครับผม มาที่ละพ่อมา เรื่อยครับผมเอายาวๆเลยมื้อนี้เอา ขายบ่เท่าไหร่นี่ขายเท่าไหร่นี่ เท่าไหร่ก็ 30,000บ่ อ๋อพี่น้องเด้อบักใหญ่สูง เม็ด สูงเท่าไหร่อ้ายวัดนำบ่ เฮ้ยเมื่อกี้ลืมผมถามเบิดพี่แล้วบ่
ถามแล้วครับ 40
เม็ด40เนาะ ตัวนี้เม็ด40พี่น้อง โอ้ยมันเกินแตกไว้นะ <laughs> มันเหี่ยวจะขาเนี่ยเอาเดี๋ยวให้เราเหี่ยวก่อนนะ เอามาในเต่าเอาเขามาตลอดเอาพี่เอาไหมลองไหมเลยเม็ดเท่าไหร่พี่ เม็ด40เนาะเออได้อยู่พี่น้อง งัวแม่สาวสี่เหลี่ยมเลยแหละครับผมสี่เหลี่ยมจากของอยู่พี่เด้อ ของอยู่พี่ น้ำลางมีนมซี แม่สาวอ้าย แม่สาว
แม่สาวสีแดงจึง
แม่สาวดีสีแดงจริงคืงเดี๋ยวฟังเท่านี้ก่อน เออผู้ใดมองหางัวแม่สาวครับพี่น้อง กกหาง กกหางซ้ำแขเด้อพี่น้องซ้ำแขหางยาวลามดินนะหางยาวตกคอขา นมซีน้ำลางมีครับผม เออว่ะ งัวตัวนี้งามว่ะงัวแม่ตัวนี้อนาคตแม่พันธุ์แม่บอก นี่จะละกกหางเราพุ่นน่ะป๊าดกกหางเราแม่ เอาหมอนี่สิมัน จอบเสื่องวะเฮ้ยนี่ <laughs> จอบเสื่องนี่เสียไหมเด้อ ตัวนี้มันเสียไหมเด้ออ้าวพี่ฝากเบอร์นิดนึงพี่เป็นลูกเบอร์ใดนี่ บ่มีลูกเนาะมันเป็นงัวไทยบ้านเนาะ แม่สาวอ่ะจักเดือนล่ะ
ช่วยผมจับเสียงสิครับ
โอ้เอาฝากเบอร์มา โทรศัพท์
โทรศัพท์อะไร
เอาใส่เบอร์มาพี่
โทรศัพท์ในรถ
โทรศัพท์พี่ มีบ่ล่ะโทรศัพท์น่ะ
บ่อยู่ในรถ
เอาก็ใส่หมดที่ล่ะ เอา เพิ่นจับเสือกไว้ซื่อ เอาไปที่นี่เวลาลูกค้า เวลาพี่น้องชาวบ้านเพิ่นมักโทรมาเพิ่นสิติดต่อเพิ่นได้ล่ะพี่เอา
ขายโลดเบียร์ป๋องเดียวบาทมันก็สิล่วงเงินตัวเรา
เอาพี่น้องครับถ้าบ่ได้ก็โทรมาหาผมนะพี่น้องเด้อโทรมาตอนนี้เด้อ0807895768 0807895768คุณตั้มเพชรต้องคิงครับผมผู้จัดการอีสานลางเด้อครับเด้อ โทรมาตอนนี้เดี๋ยวสิ มาซื้อให้ครับผมโอนเงินมาตัวนี้ซื้อให้เลยตัวนี้ ผมไล่สองช่องตัวนี้สองช่องเอาไปเลยครับผมที่นี้ครับ
ก็เสียวงัวมาขาย
ไปพี่น้องยาวๆเลยมื้อนี้ครับผม งัวเถอะขายดีมื้อนี้พี่น้องครับ งัวผู้ขายดี ไป นี่ก็เถิกนี่ก็เถิกคุณพ่อสวัสดีครับโอ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัส้ดีครับ
ยคุณพ่อ เจอคุณพ่ออีกครับผม พ่อหางัวหยังว่าผมมาถึง
บ่เบิ่งไปเบิ่งไปจะเอางัวไปแท่นงัวขุน
โอ
เอาขอไปแท่น
้ ผมเบิ่งแตะบ้านล่ะมาเบิ่งแตะบ้านล่ะผมเลิกงานมาก็เบิ่งแตะบ้านล่ะ
ครับ ครับผมครับ
ก่อนสิไปงานก็เอาจะคลิปก่อนนะ
อ๋อครับ
คุณพ่อหางัวขุนเนาะ
ครับ
ไปมีงัวก็มาขายไปเด้อครับคุณพ่อเนี่ยฝากเบอร์นิดนึงพ่อ
ครับ ครับผม
08
ครับ081ครับ
081
725
725
5515ครับ
5515
ครับผม
ใครมีงัวขุนก็มาขายคุณพ่อเพิ่นน่ะ
ครับครับ
คอกยังพ่อ
ก็สุริยุทธฟาร์มครับ
คอกยัง สุริยุทธฟาร์มเด้อ พ่อมองหาขั้วงัวแบบไหนพ่อ
หาหาร้อยไอ้เฟสกลางกับว่าเฟสสองครับ
เฟียดสองบ่โอ
ครับเฟสสอง้
เฟียดสองเนาะงัวขุนเฟียดสองเนาะ
ครับผม
ประมาณนี้ได้บ่
อ๋อวันตอนนี้ง้อน้อยเหรอครับ
น้อยเติบเนาะ
อันนี้ง้อน้อยครับ คุณเฟสสองรุ่น400กว่านะครับ
โอ้ ก็คือมื้อนั้นบัก600กว่าโลเนี่ย เขาเอาไปซื้อ
มันบ่อ้วนมันบ่อ้วนมัน 600กระดูก
โอ้ครับผมขอบคุณหลายพ่อครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมไลฟ์สดอยู่ครับพ่อตอนนี้ครับไปเรื่อยๆ
ครับขอบคุณครับ
เอาจะขายจะขายขายจะขาย
นี่ครับ
อ๋อกับระเบิดเนาะสักงานเนาะเต็มตัวนะเท่าไรพ่อนี่
ฮะ
เท่าไรครับผม
ราคาขายหรือราคาซื้อ
ราคามองขายเลยมองเท่าไรเอา
มองขายว่าเอา20,000
20,000บ่20,000รอดได้ปะ
กันว่าถือกันกันรอด
<laughs> รอดได้เนาะ จะแต่รอดเดือกน้ำบักจับพอดีนะบักหลังเนาะ <laughs> พอดีมันงามเนาะ
บ่เอาพอดีพองาม
18,000ได้ปะ
ฮะ
มอง
เกือบได้ละ
18,000ได้บ่เอาฝากเบอร์มาทีล่ะ
ฮะ
ฝากเบอร์มา
เบอร์บ่มีครับ
บ่มีมองนี่18,000ได้พี่น้องผมขายต่อยแล้วเอาบางเดียว
ตัวใหญ่ๆนี่
ตัวใหญ่เป็นงัวเนื้อ งัวเนื้อ18,000มอง 18,000
เป็นงัวเนื้องัวขุนก็ได้
งัวขุนก็ได้
มันบ่ห่างบ่มีผีบ้ามาซื้อ
<laughs> เดี๋ยวมาซื้อดอกเขายังห่อนแดดอยู่ ครับพี่น้องครับ ไม่เรื่อยๆผมจะพยายามไปเรื่อยๆบ่ให้พี่น้องขาดตอนในการเมืองรับชมงัว
โอ้ ย มันมีแต่งัวมันมีคนมาซื้อบอกเขานำ
ปึ๊บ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 เอ้า มีแต่งัวผู้ มีแต่งัวตัวผู้
ไอ้กูสู้กล้วยแม่มันนั่นบ่ กล้วยหน่อยมันตียาสูน่ะแม่ กล้วยหน่อยที่ซื้อกล้วยหน่อยสามตัวไปลงไงโอ้
จมอีหยังจมอีหยังจมอีหยัง
เออ บ่ค่ายเนี่ย ค่ายอันวัว
มามามา
วัวขุนบ่ทันได้
ทำหากินเร็ว
อัดเสียง
ไล่สดอยู่ มาใช่ล่ะเอามานี่ออกมายางก่อน
7,500ครับ
แล้วก็ 17,500เออเอา ส่งนี่เด้อพี่น้อง17,500
เอาไปขุนเลยครับ
เอาไปขุนต่อเนาะ
แม่นเลย
งัวยืนคอก มีไม้โตมานี่
มี58ตัวครับผม
ขายไหมล่ะ
ย่างผูนยังหลายผูน ไม่อ้วนไงตัวนึงเลยแหละ
ใส่อยู่ไหนล่ะ
โอ้ยอิซาลุลี
มันขาวๆนะบ่เท่าไหร่เศร้าเลยเท่าไหร่
47,000งัวเนื้องัวเนื้อครับงัวเนื้อ
ตัวนี้แม่นบ่ บ่แม่นตัวนี้บ่แม่น ชาวเลตัวหุ่นเด้อพี่น้องครับ47,000ตัวนั้นบักไงเลยพุ่นน่ะ พูดพุ่นน่ะ ไป เอาใส่เบอร์มาเร็วน้องเร็วใส่เบอร์มาตัวนี้แม่นบ่
แม่นครับ
แม่นอยู่บ่เท่าไหร่ตัวนี้เท่าไหร่
ผมขึ้นใน40,000
40,000บ่แม่มันบ่
ไอ้ตัวผู้ตัวนี้
โอ้ตัวผู้40,000บ่ตัวนี้เป็นเนื้อเนาะ น้องใส่เบอร์มาโทรศัพท์เลย
093
093
415
415
8430
8430ที่เป็นเนื้อเนาะตัวนี้เนาะ พ่อแม่หาเอาผอมมานี่ ตัวนี้พอพันกันไรตัวนี้
ครับ
สูงเม็ด เท่าไหร่วะ
ไม่ใช่104อยู่
เมตร 140เมตร140อยู่ตัวนี้
130
เมตร140อยู่